แล้วก็ประเด็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์โลกนะช่วงนี้ก็ยังน่าสนใจเพราะว่ามีสถานการณ์เกิดขึ้นหลายจุดมีทั้งโดรนนะที่รัสเซีย มีทั้งเรือบรรทุกน้ำมัน ถูกไฟไหม้มีการยึดเรือบรรทุกน้ำมันไว้ก็มี ล่าสุดไปติดตามความคืบหน้ากรณีโดรนนะฮะ สถานทูตสหรัฐในยูเครน อยู่ไม่ได้ฮะต้องออกมาแจ้งเตือนเป็นคำแนะนำให้กับพลเมืองอเมริกานะฮะ ก็คือชาวอเมริกันที่อยู่ในยูเครน อย่าเพิกเฉยต่อไซเรนเตือนภัยทางอากาศ และหาที่กำบังที่เหมาะสมนะฮะ คือหลังจากเกิดเหตุโดรนพยายามโจมตีวังเครมลินเนี่ย ทางกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐออกมาประกาศเตือนเลยฮะ เตือนภัยคุกคามขั้นสูงสุดทั่วยูเครนฮะ นะเพราะว่ากลัวว่ายูเครนเนี่ยจะใช้โอกาสเนี้ย แล้วก็จะใช้เหตุเนี้ย
อืม
ในการโจมตีใหญ่เข้าไปถึงเมืองหลวงของยูเครนเลย
ค่ะ
อันนี้คือคำเตือนของสหรัฐต่อพลเมืองตนเองที่อยู่ในยูเครนนะครับ ส่วนความคืบหน้ากรณีที่มีโดรนโจมตีทำเนียบเครมลินของรัสเซีย ทางการรัสเซียนี่ยืนยันฮะโดยโฆษก ดิมิทรี เปสคอฟ ว่าตอนนั้นเนี่ยตอนเกิดเหตุเนี่ยปูตินไม่ได้อยู่ที่เครมลิน แต่อยู่ที่พักบริเวณใกล้กรุงมอสโกนะ
We are consistently doing that.
แล้วก็ โดรน
We are consistently doing that, and we are very sorry that sometimes we
นะ ที่ ไม่ได้รับ อนุญาตอย่างเป็นทางการ ห้ามขึ้นบินโดยเด็ดขาด
feel a deficit of
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
reciprocity.
นะเป็นมาตรการในการป้องกันเอาไว้นะ
But you're sending Russian troops into Eastern.
แล้วก็เตือนว่าการพยายามโจมตีผู้นำ นะเป็นการละเมิดข้อตกลง นะอย่างไม่เป็นทางการที่จะไม่ทิ้งระเบิดไม่โจมตีสถานที่ ซึ่งนักการเมืองชั้นนำผู้นำประเทศอยู่ตรงนั้น แล้วมันกระเทือนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะ อันนี้คือทางรัสเซียออกมายืนยันว่ามันเป็นแผนการต้องการจะสังหารปูติน
อืม
นะแต่ในขณะที่ สื่อตะวันตกก็มีการวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะมันยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดถึงขนาดนั้นนะ
ค่ะ
แล้วรัสเซียเนี่ยกำลังจะใช้เหตุนี้ในการกล่าวอ้างเพื่อความชอบธรรมของฝ่ายตนเองหรือไม่ นะอันนี้คือประเด็นเรื่องโดรน นะเพราะว่ารัสเซียเนี่ยทางยูเครนเนี่ยเขายังปฏิเสธนะ
ค่ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางเซเลนสกี้นะคะก็ไปเยือนฟินแลนด์ค่ะแล้วก็ได้มีการกล่าวในการแถลงข่าวที่ฟินแลนด์ด้วยนะคะบอกว่าไม่มีการโจมตีนะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการโจมตีประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียแน่นอนหรือว่าโจมตีมอสโกแน่นอน
We don't attack Putin or Moscow. We fight on our territory.
เซเลนสกี้ค่ะกล่าวว่าเราต่อสู้ในดินแดนของเราเราปกป้อง
We are defending our villages and cities.
เมืองและหมู่บ้านของเราและเราไม่มี
We don't have
อาวุธที่เพียงพอสำหรับเรื่องนี้ด้วยค่ะ
enough weapons for this. We don't attack
ครับ
Putin
ในขณะที่ในรัสเซียนะฮะนอกจากเหตุโดรน
or Moscow. We fight on our territory.
สองอัน นะไปที่ทำเนียบเค
We are
สองลำ
รมลินเนี่ย
defending our
ค่ะ
เมื่อวานนี้สื่อรัสเซียก็รายงานฮะ
villages and cities.
นี่คือปฏิบัติการที่ คือรัสเซียเนี่ยรายงานนะฮะคือมีไฟไหม้ คลังน้ำมันนะ
ตรงกลั่นน้ำมันค่ะนักดับเพลิงก็สามารถดับไฟได้สำเร็จนะคะอันนี้อยู่ในเมืองคูบันค่ะ
ครับ นี่
ค่ะ
คือมีเหตุทางรัสเซียเนี่ยบอกว่ามันเป็นการวินาศกรรม นะแล้วก็อย่างเช่นรถไฟวางระเบิดทางรถไฟอย่างเงี้ยนะภายในรัสเซียนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ทางฝั่งรัสเซียเนี่ยปักใจว่า ทางฝ่ายยูเครนได้ใช้วิธีก่อวินาศกรรมลอบโจมตี ในดินแดนของรัสเซียในขณะนี้นะ เพราะฉะนั้นนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะในรัสเซียยูเครน ส่วนแฟนเพจเจาะลึกตะวันออกกลางฮะได้มีการนำเสนอ ข้อมูลมุมมองที่น่าสนใจต่อกรณีที่ มีเรือนะเรือน้ำมันสัญชาติปานามา ถูกกองกำลังของฝ่ายอิหร่าน นะยึดเอาไว้นะคือวันก่อนเนี่ยกองทัพสหรัฐอเมริกาเนี่ยแถลงข่าวกองกำลัง IRGC ของอิหร่านเนี่ยยึดเรือน้ำมันสัญชาติปานามา ขณะกำลังแล่นผ่านช่องแคบฮอร์มุสนะ ซึ่งเหตุการณ์เนี้ย ถูกวิเคราะห์ว่าเป็นการตอบโต้เหตุเพลิงไหม้เรือบรรทุกน้ำมันอิหร่านใกล้น่านน้ำมาเลเซียเมื่อราวๆ3 วันที่ผ่านมา
ค่ะ
แล้วจะสังเกตเห็นนะฮะเรือลำนี้ นะ มีในคลิปเนี่ยจะมีฮอปล่อยทหาร IRGC โรยตัวลงบนเรือ แล้วก็จะมีเรือสปีดโบ๊ทตามมารุมตามยุทธศาสตร์ฝูงผึ้งนะ
ค่ะ
นี่ครับ จะเห็นเรืออันนี้เป็นคลิปภาพเคลื่อนไหวนะเห็นเรือเคลื่อนไหวนะฮะ
ค่ะ สปีดโบ๊ทเยอะมากค่ะ
นะ แล้ว มาล้อมตามยุทธศาสตร์นะพูดง่ายๆ
ค่ะ
นะ ข้อสันนิษฐาน หรือว่าการวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องนี้คือ เรือลำนี้สัญชาติปานามาแต่ กำลังไปส่งน้ำมันที่ไหน สันนิษฐานว่าปลายทางเนี่ยน่าจะเป็น ไปให้กับสหรัฐอเมริกา แล้วก็เลยถูกกองกำลัง IRGC
ของอิหร่านค่ะ
ของอิหร่านเนี่ยยึดเอาไว้
ค่ะ
นะเพื่อตอบโต้เหตุการณ์ไหน ตอบโต้เหตุการณ์ที่เรือน้ำมันอิหร่าน ถูกไฟลุกไหม้นะฮะ
ใกล้มาเลเมื่อช่วง3วันก่อนนั่นนะคะ
นี่เหตุการณ์นี้ฮะ
ค่ะ
อันนี้เกิดขึ้นที่บริเวณน่านน้ำมาเลเซียเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะ
ค่ะ
นี่ฮะเพราะฉะนั้นนี่เป็นประเด็นที่ยังไม่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดออกมายอมรับอ่ะ แต่ว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง นะ เพราะฉะนั้นมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่ไม่ปกติเกิดขึ้นในหลายภูมิภาคโลกนะฮะตอนนี้ และประธานาธิบดีอิหร่านนะขณะนี้ได้เดินทางไปเยือนซีเรียนะฮะ โดยท่านประธานาธิบดีอิบราฮิมไรซีของอิหร่าน ได้พบกับประธานาธิบดีซาอัลอาซาดของซีเรีย ที่ประเทศซีเรียครับกรุงดามัสกัสนะฮะ เป็นการเดินทางไปเยือนซีเรียครั้งแรกของประธานาธิบดีแห่งอิหร่านหลังจากซีเรียเกิดสงครามกลางเมืองขึ้น ตั้งแต่ปี 2011 ฮะ
ค่ะ
หรือ เมื่อ
أهلا وسهلا بكم
12 ปีที่ผ่านมา
فخامة الرئيس. يسعدني أن أرحب بكم وبمرافق لكم
ประธานาธิบดีอิหร่านได้กล่าวชื่นชมรัฐบาลและประชาชนชาวซีเรีย
في زيارتكم اليوم
ได้ผ่าน ความยากลำบากมาอย่างโชก
إلى سوريا. وأنتم تعرفون تماما عن العلاقات
โชน และวันนี้ได้ ฝ่าฟันเอาชนะ
العريقة بين بلدينا والتي تأسست منذ أكثر من 4 عقود.
ปัญหาทั้งหมด แม้เผชิญกับ การคว่ำบาตรและการลงโทษต่างๆนานา
هذه العلاقات غنية عن التعريف، غنية
ถ้อยแถลงที่ชัดเจนที่น่าสนใจคือประกาศว่าอิหร่าน
بالنجوم، غنية بالتجارب،
จะยืนเคียงข้างซีเรียเสมอ
وغنية بالرؤية التي كونتها،
และจะสนับสนุนอธิปไตยของตนด้วย
ولأنها كذلك
นะ
كانت خلال تلك الفترات العصيبة
ส่วนอัลซาด ท่านประธานาธิบดีของซีเรียก็กล่าวว่าความสัมพันธ์ของซีเรียกับอิหร่านที่เป็นมิตรกำลังสร้างขั้นตอน
علاقة مستقرة وثابتة
เชิงคุณภาพแบบใหม่
بالرغم من العواصف
นะ
الشديدة السياسية والأمنية
มีหลักการและวิสัยทัศน์ทางการเมือง ร่วมกัน
التي ضربت هذه المنطقة، منطقة الشرق الأوسط.
ด้วย การสนับสนุนทางทหาร
هذه العواصف التي غيرت مفاهيم ونسفت
และเศรษฐกิจ ทั้งทางทหารและเศรษฐกิจนะ
أسس ودمرت دولا
จะทำให้รัฐบาล
بأكملها،
ยึดอำนาจส่วน ใหญ่ของซีเรียกลับคืนมาจากกลุ่มกบฏ
لكنها لم تتمكن من
ที่ได้รับการสนับสนุนจากประเทศอื่นๆในภูมิภาค
التأثير على الرؤية الثابتة المشتركة بين بلدينا للأسف.
ค่ะและผู้นำทั้งสองชาติก็ได้มีการลงนามความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระยะยาวนะคะเป็นแผน
ครับ
20 ปีค่ะเกี่ยวกับความร่วมมือทางการค้าเศรษฐกิจรวมถึงลงนามข้อตกลงเกี่ยวกับการจัดตั้งเขตการค้าเสรีการพัฒนาการขนส่งทางรถไฟแล้วก็การบริการทางอากาศค่ะร่วมมือด้านอุตสาหกรรมน้ำมันและก็การเกษตรด้วยค่ะ
นี่น่าจะเปลี่ยนภูมิรัฐศาสตร์ ในบริบทของชาติอาหรับ
ค่ะ
ต่อ การเมืองโลกไปด้วยนะแล้วก็ต่อขั้วอำนาจสหรัฐอเมริกาด้วย อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวสะท้อนที่สำคัญที่น่าจับตามองต่อไป ในขณะที่จีนซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศเดินทางมาเยือนเมียนมาฉินกังวันก่อน
不是危机的当事
แล้วไม่ได้มามือเปล่าฮะเพราะสุดท้ายแล้ว
也没有向
ได้มีการ
冲突任何一方。
เปิดเผยโดยในฉินเนี่ยเปิดเผยว่า
တရုတ်ပြည်သူ သမ္မတနိုင်ငံ နိုင်ငံတော်ကောင်စီ ဝင်နဲ့
พร้อมร่วมมือกับเมียนมา
နိုင်ငံခြားရေး ဝန်ကြီး His Excellency
ในด้านไหนบ้าง
Mr. Chen Gang ကို
การพัฒนาระดับโลกแผนริเริ่มความมั่นคงระดับโลก
ဒီကနေ့ နေ့လယ်ပိုင်း ကနေပြည်တော် ရှိ နိုင်ငံတော် စီမံအုပ်ချုပ်ရေး ကောင်စီ ဥက္ကဋ္ဌရုံးတန် တမန်တော် ဧကန် မမှာလက်ခံတွေ့ဆုံ ပါတယ်။
และแผนริเริ่ม อารยธรรมระดับโลกฮะ นะ
အဲလိုတွေ့ဆုံ ရမှာ
คือไม่ใช่แค่เรื่อง
ပထမ ဆုံးနိုင်ငံတရုတ်ပြည်သူ သမ္မတနိုင်ငံ
สัมพันธ์ทางวัฒนธรรมทางเศรษฐกิจ
နိုင်ငံတော်ကောင်စီ ဝင်နဲ့ က
นะ แต่รวมไปถึงเรื่อง
အခု ကဲ့သို့ မိမိအနေဖြင့်
ความมั่นคงด้วย
မြန်မာနိုင်ငံ ကို
นะ
ခရီးစဉ်လာရောက်ခြင်းမှာ
เป็นการเห็นพ้องร่วมกัน
မြန်မာနိုင်ငံ ဘက်က
ส่งเสริมเชิงยุทธศาสตร์รอบด้าน
ရပ်တည်နေ မှုကို ပြသ ခြင်းသာ ဖြစ်ကြောင်းပြောကြားပါတယ်။
ซึ่งรวมถึงความมั่นคงด้วย
နိုင်ငံ တည်ငြိမ်အေးချမ်းရေးနဲ့
มินอองไลน์เนี่ยบอกว่า
ဖွံ့ဖြိုး တိုးတက်ရေး အတွက်
นะ
ဆောင်ရွက်လျက်ရှိမှု အခြေအနေ များ
ให้ความสำคัญอย่างยิ่ง
နယ်စပ် ဒေသတည်ငြိမ်အေးချမ်းရေး နဲ့ ဖွံ့ဖြိုး တိုးတက်ရေး
นะ ต่อการคุ้มครองความปลอดภัยของพลเมืองและองค์การของจีนในประเทศและพร้อมร่วมมือกับฝ่ายจีนเพื่อรักษาความสงบในพื้นที่พรมแดนของสองประเทศเสมอ
နယ်စပ် ဒေသ အဲ့ ဒီ
นะนี่คือพม่ากับจีนครับ
ค่ะและการเยือนครั้งนี้นะคะชินกังค่ะก็ได้เข้าพบตานช่วยอดีตประธานสภาสันติภาพและการ
တရုတ်ပြည်သူ သမ္မတနိုင်ငံနိုင်ငံတော်
不是危机的当事方，
พัฒนาแห่งรัฐของเมียนมาแล้วก็ตานสวยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเมียนมาด้วยนะคะ
也没有向冲突任何一方提供武器。
ครับ แล้วก็ท่านผู้ชมลองนึกภาพนะฮะ
凭什么要向中国设高规则、
จากข่าวนี้นะ
ค่ะ
制
อาเซียน
施压
จีนอยู่ด้านบน นะตอนนี้จีนมาทางพม่า
威胁？对此我们绝不接受。
จีน กัมพูชา
中俄关系。
เวียดนาม นะ
ลาวด้วย
ไทยทีเนี้ยไทยเนี่ยเป็นมิตรกับจีนมากแต่เราก็เป็นมิตรกับสหรัฐอเมริกาด้วย
ค่ะ ค่ะ
ถ้านโยบายการต่างประเทศของไทยเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนทิศ กลายไปเป็น take side ฝ่ายอเมริกา อะไรจะเกิดขึ้นก็จะกลายเป็นไทย อยู่ท่ามกลางประเทศที่มีอิทธิพลของจีน แล้วถ้าเกิด ยอมตามสหรัฐตามความต้องการสหรัฐที่จะให้มีความร่วมมือทางการทหาร นะ อะไรจะเกิดขึ้น ไทยจะมีสภาพต่างอะไรกับยูเครน นี่คือเรื่องใหญ่ที่สุดในบริบทความมั่นคง ในภูมิรัฐศาสตร์โลกใหม่ฮะ ที่ขั้วอำนาจกำลังเปลี่ยนอย่าลืมว่ามิตรของจีนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย
ใช่
นะอย่างตะวันออกกลางเมื่อสักครู่ในชาติอาหรับทั้งหมดนะซาอุดิอาระเบียอิหร่านนะ อินเดียก็คือหนึ่งในกลุ่มบริกส์นะ แล้วปัจจุบันเนี่ยไทยเราได้รับประโยชน์เต็มที่เลยจากนโยบายต่างประเทศในยุคนี้ สานสัมพันธ์กับซาอุก็ได้
ค่ะ
ใช้ซาอุช่วยเปิดไปสู่ประเทศต่างๆในตะวันออกกลางอีก แล้วสานสัมพันธ์กับจีนนะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้านไม่มีเหตุ รบ ยิงกันตามชายแดนเลยมีแต่การค้าขายชายแดนเพิ่มขึ้นโดยตลอด นะ แต่ถ้าเกิดเป็นรัฐบาลอีกขั้วหนึ่งซึ่งแสดงท่าทีเป็นปฏิปักษ์กับจีนอย่างชัดเจน แล้วเอ็นเอียงเข้าข้างสหรัฐอย่างชัดเจนเลยไม่มีอะไรไม่ตามก้นสหรัฐเอางี้ดีกว่า ประเทศไทยจะเปลี่ยนไปอย่างไร เปลี่ยนแน่ๆ แต่จะเปลี่ยนดีขึ้นหรือแย่ลง
ค่ะ
จะกลายไปเป็นเหมือนยูเครนซึ่ง กลายไปเป็นพื้นที่รับเคราะห์กรรมแทนมหาอำนาจที่ห้ำหั่นกันหรือไม่นี่คือสิ่งที่เราต้องคิด แล้วเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเพราะจะมีผลต่อทุกเรื่องทุกมิติ ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจชีวิตความเป็นอยู่ คืออะไรมันก็ทำไม่ได้หรอกถ้าบ้านเมืองเกิดสงคราม ลองไปดูยูเครน และไม่ใช่เรื่องไกลตัวฮะ ล่าสุดเมื่อวานนี้รอยเตอร์รายงาน นะ เมื่อวานนี้นาโต้เนี่ยมีแผนจะเปิดสำนักงานประสานงานที่กรุงโตเกียวนะอันนี้เป็นรายงานข่าวโดยรอยเตอร์นะฮะ อ้างสำนักข่าวนิเกอิเอเชีย เปิดเผยว่า
Are leading an authoritarian pushback against the international rules-based order.
มีการหารือกัน นะที่ จะ ใช้ ญี่ปุ่นที่โตเกียวเนี่ยเป็นสำนักงานสาน
The Indo-Pacific faces growing challenges
สัมพันธ์ภูมิภาคอินโดแปซิฟิก
from China's coercive behavior to provocations by North Korea.
พูดง่ายๆคือใช้เป็นศูนย์กลางและที่ประชุมหารือกันในกลุ่มประเทศ พันธมิตรนาโต้ในเอเชีย เกาหลีใต้ออสเตรเลียนิวซีแลนด์
And in Europe, Russia continues to wage its brutal war of
เพื่อรับมือ อิทธิพลจีนและรัสเซีย
อื
aggression
ม
นี่ฮะ
against Ukraine.
ค่ะ
เท่ากับว่านาโต้กำลังจะพยายามขยายพื้นที่
This war is not just a European
นะ
ก็รุกคืบมา
crisis,
มาทาง เอเชีย
but a
เรื่อย
แปซิฟิกอย่างเต็มตัว
challenge to the world.
ๆค่ะ
แล้วสงครามจะตามมาด้วยหรือเปล่า
อืม
นี่คือสิ่งที่ชาวเอเชีย และไทยเราเนี่ยนะ เดินหมากผิดเนี่ยจะมีปัญหาในย่านที่กำลังเป็นอนาคตของโลกนะ
โอ้มีความสุ่มเสี่ยงมาก
เศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกและอาเซียนเนี่ย
ค่ะ
แต่กลับกลายเป็นจะได้รับผลกระทบจากภูมิรัฐศาสตร์โลกใหม่นี้หรือไม่ เยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้ไป ญี่ปุ่นเมื่อมกราให้คำมั่นกับนายกญี่ปุ่น
Behind me
ว่านาโต้จะยกระดับความสัมพันธ์กับญี่ปุ่น
has been used to
เพื่อรับมือความท้าทายด้านภูมิรัฐศาสตร์
transport vital support for Ukraine.
แล้วก็มาวันนี้
And this shows how important
นิเกอิเอเชียรายงาน ว่านาโต้มีแผนเปิดสำนักงานประสานงานที่กรุงโตเกียวอะ
the support from Japan
พอมีข่าวขนาดนี้ก็ต้องรอความชัดเจนอีกครั้งนะคะ
to Ukraine
เพราะว่าใน ส่วนของกระทรวง
has been and still is.
การต่างประเทศของญี่ปุ่น
And
แล้วก็ทางนา โต้ยังไม่ออกแสดงความ
we are extremely grateful for that.
เห็นใดๆต่อเรื่องนี้ เพราะ ว่ายังอยู่ในช่วงวันหยุดของทางญี่ปุ่นด้วย
So Ukraine also demonstrates
ครับ
that our
ค่ะ
แล้วถ้า เรากลับไปดูเสียเดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูไว้ว่าอย่าง
security is,
ค่ะ
เช่น
closely interconnected.
พรรคก้าวไกลอย่างหัวหน้าพรรคเนี่ย
If President Putin
ค่ะ
เคยให้ สัมภาษณ์และ
wins in Ukraine,
ทัศนะ
it will be a tragedy for the
จุดยืน แนวทางการ ต่างประเทศของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง เขาจะไปยุ่งกับเรื่องเมียนมาด้วย
send a very dangerous message
จะไปยุ่งแม้กระทั่งกับเรื่องทะเลจีนใต้
leaders all over the world.
โดย ให้ทัศนะว่าการที่เราใช้การทูตแบบ ประนีประนอม บางเรื่องเรางดออกเสียง
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่มีจุดยืนในเวทีโลก นี่คืออ่อนหัดมากนะ แล้วกำลังจะพาบ้านเมือง ไปสู่ลมความขัดแย้งครั้งใหญ่เกินตัว แต่ด้วยความที่ต้องการหาเสียงไง ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะ
อ่อนหัดแต่ยุ่งทุกเรื่องเลยนะ
<laughs> ยุ่งทุกเรื่อง
ระดับโลกเลยนะคะ
เดี๋ยวจะมีมาให้ดูวันนี้ตอนนี้งานใหญ่ฮะ
ค่ะ ค่ะ อังกฤษเตรียมพร้อมพิธีราชาภิเษกสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 นะคะ ที่จะมีขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ตลอด 3 วันเต็มค่ะ ก็จะเริ่มต้นในวันเสาร์นี้แล้ว โดยจัดเตรียมเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตลอดงาน ซึ่งถูกระบุว่าเป็นปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยที่สำคัญที่สุดเท่าที่เคยมีมาค่ะตำรวจนครบาลของลอนดอนก็แถลงนะคะ เมื่อวันพุธบอกว่าได้มีการเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า 29,000 นาย เพื่อรักษาความปลอดภัยค่ะ ซึ่ง ในการปฏิบัติการมีชื่อว่าปฏิบัติการลูกโลกทองคำ นี่เป็นการอ้างอิงถึงพระลูกโลกทองคำนะคะ หนึ่งในเครื่องราชกุฏภัณฑ์สำคัญในพระราชพิธีราชาภิเษกด้วย ซึ่งจะจัดขึ้นในเวสต์มินสเตอร์แอบบีค่ะ
ครับ
พระอารามหลวงสำคัญแห่งกรุงลอนดอนค่ะ
ตำรวจถึง 11,500 นายนะจะปฏิบัติหน้าที่ตามท้องถนน
ค่ะ
ในวันจริงนะฮะในวันบรมราชาภิเษกนะฮะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ในขบวนด้วย
ค่ะ
นะฮะ นี่ตอนนี้คึกคักมากที่อังกฤษนะเตรียมพร้อมงานใหญ่นะ
ค่ะ แล้วก็ถนนเดอะมอลล์ค่ะ มุ่งหน้าไปสู่พระราชวังบักกิงแฮม ตอนนี้ถูกปิดการจราจรนะคะ เพื่อเตรียมพร้อม โดยกองทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่นับพันได้ออกมาซ้อมใหญ่ค่ะ ในชุดเต็มยศเดินในขบวนพระราชพิธี
ครับ นี่ ติดธงชาตินะฮะ
นี่ ค่ะตอนนี้บรรยากาศใช่ค่ะ
ตามท้องถนนนะ
บรรยากาศก็จะมีการประดับธงชาติแล้วนะคะ
ครับ แล้วก็ใน TikTok นะก็มีการรวบรวมภาพบรรยากาศ
ค่ะ
ที่มีการเตรียมงานใหญ่เลยนะฮะ ในลอนดอน
นี้ช่วงเวลากลางคืนก็มีการซ้อมกันนะคะ
ซึ่งจะมี พระมหากษัตริย์หรือผู้แทนพระองค์จากหลายประเทศที่ ได้รับการทูลเชิญจากพระเจ้าชาร์ลที่3นะฮะ รวมถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงของไทยเราด้วย
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เสด็จพระราชดำเนินไปถึงที่อังกฤษแล้วนะฮะตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ นี่เป็นงานใหญ่ระดับโลกนะฮะที่กำลังจะเกิดขึ้นที่อังกฤษดูสิฮะ
ค่ะ
ประดับธงนะฮะ
อืม
ตามย่านสำคัญสำคัญรวมถึงท้องถนนนะฮะ
ค่ะ
นี่ แล้วก็สื่อทั่วโลกนะก็คงจะรายงานภาพบรรยากาศนะฮะ
ค่ะ
ของประเพณี เป็น
พระราชพิธี
พระราชพิธีที่สำคัญ
ค่ะ
นะฮะบรมราชาภิเษกนะฮะในอังกฤษนะฮะวันเสาร์ใช่ไหม
วันเสาร์ค่ะ
พรุ่งนี้
ใช่ใช่
วันพรุ่งนี้แล้วนะครับ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store